ฟังความคิดเห็นของฝรั่งบางที่ฝรั่ง เคส ดูที่มาอยู่นี่สองรอบๆแล้วเคส ลองอธิบายตัวนี้ที่ช่วยเราช่วยเหลือคนอื่นบางที่ ไม่งั้นจะหมกมุ่นตัวเองจะได้หลุดออกจากหมกมุ่นตัวเองมาช่วยเหลือคนอื่นบางที่เคส เนี่ยโยมปุ๊กเขาติดอย่างเงี้ยเคสว่าไงช่วยเขาไง
Kate, Luangta would like you to help her because you have been here for many times. So it's time for you to help the others. Please.
ช่วยเหลือเคสก็ออกมาจากใจช่วยเหลือปุ๊กออกมาจากใจเนี่ย
Please help her from your compassion, from your heart, please.
เคสเขาเข้าใจไหมว่าปุ๊ก เขาพยายามไปจากฝั่งสังขารนะไม่ใช่รู้ออกมาจากทำให้เกิดไม่ตายฝั่งวิสังขารที่ธรรมชาติวิสังขาร
Luangta asks you that can you understand what she practiced, because she used a sense of self that is a condition trying to help herself to be free from suffering, but not knowing from the pure mind that know all conditioned things, even herself, just something arising and ceasing. Can you understand this point, Kate? Could you please help her?
I understand because I'm doing the <laughs> same thing.
เคทบอกว่าเคทเข้าใจมากๆ เพราะว่าเคทก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ
แล้วตอนนี้เลิกทำยัง
And now you stop
เลิกเป็นอย่างปลุกหรือยัง
practicing like that?
I don't think I've completely stopped because that habit is still there, but I'm more so like trying to not stop, like purposely stopping this pattern, but like trying to welcome it and also trying to observe what is happening at the same time, like what I'm doing to, or not what I'm doing, but like what are the thoughts that come up, and is there an action that's coming up, and just observing everything.
เคสบอกว่าจะอย่างที่หลวงตาถามว่าเลิกทำหรือยังจะบอกว่าเลิก 100% ก็ไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนมันก็ยังมี action เหล่านั้นอยู่แต่ว่าตอนนี้เหมือนเวลามันมี action เหล่านั้นก็เหมือน ไม่ได้พยายามจะไปกดข่มมันมากเท่าเมื่อก่อนก็เหมือน welcome มันยอมรับมันแล้วก็ observe ก็เหมือนสังเกตมันค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ค่ะ That's okay.
Like when before coming and understanding what Luangta teaches, like I also was like her, where I'm like just like really putting an effort to just trying to be perfect, like trying to be practicing correctly. And I think when I came here this time, I just actually put in more effort to just open my heart and just relax.
จริงๆการอยู่ที่นี่เนี่ยครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่3แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยสิ่งที่เวลาหลวงตาพยายามจะชี้เขาอ่ะเขาจะพยายามไปแก้ไขมันด้วยการทำให้มันหายไปด้วยการทำให้มันถูกต้องด้วยการทำให้มัน perfect อันนี้คือสิ่งที่ผิดที่เขาทำมาก่อนแต่ว่าการกลับมาคราวนี้มันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเขาไม่กลับไปใช้วิธีเดิมแต่เขาเปิดใจที่จะ เรียนรู้แล้วก็ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไป
ตรงนี้สำคัญมากนะที่เขาพูดเนี่ยเขากลับมาครั้งเนี่ย เขาไม่ได้กลับมาเพื่อจะเอาอะไร แต่ทุกทีมาสองครั้งเนี่ย ไม่ว่าหลวงตาจะบอกว่าอะไรเขาพยายามจะแก้ไขจนสุดความมั่นแล้วก็ทุกแสนสาหัสบวกกับทุกเดิมของเขาในใจ แล้วก็พอหลวงตาบอกว่าเขาเพิ่มความทุกข์อะไรก็ในใจทำกิริยาอะไรเขาก็ไปแก้ไข ที่จะให้สิ่งนั้นมันหายไปไม่ให้มีไม่ให้เป็นเขาเลยกลายเป็น ตอนแรกเขาเป็นตัณหาที่ติดไปกับสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วตอนหลังพอไม่ชอบใจก็ไม่อยากให้มันมีไม่อยากเป็นก็กลายเป็นวิภวตัณหา ก็เป็นตัณหาตั้งแต่ตั้งล่อง เลยเป็นสมุทัยไปเกิดให้เกิดทุกข์เนี่ยตัณหาเนี่ย สองครั้งที่ผ่านมาเขาทุกข์มากแสนสาหัส เขากลับมาเที่ยวที่สามนี่ เขา พร้อมที่จะเรียนรู้ แต่ปัญหาที่ยังอยู่ในใจเขา มันก็ยังเป็นปัญหา ต่างๆความรู้สึกนึกคิดอารมณ์พฤติกรรมอะไรต่างๆมันก็ยังมีอยู่ในใจเขา ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ครั้งที่หนึ่งที่สองเขาใช้วิธีจัดการมัน หนีมันจัดการมัน หาทางถล่มมันด้วยวิธีอะไรก็ได้ และจะเปลี่ยนให้มันถูกต้อง เขาเลยทุกข์แสนสาหัส แต่ครั้งนี้เขามาด้วยใจยอมรับความจริงพร้อมที่จะเรียนรู้ มันเป็นอย่างไร เขาก็ไม่ไปอะไรกับมัน เขาค่อยๆยอมรับมัน ตามความเป็นจริงยถาภูตญาณทัศนะ เขาค่อยๆยอมรับมันตามความเป็นจริงทุกสภาวธรรมทุกสภาวะอาการ สิ่งเหล่านั้นก็ยังมีอยู่อาการก็ยังมีอยู่เรื่องราวในใจของเขาทั้งหลายก็ยังมีอยู่ แต่ความทุกข์เหล่านั้นเนี่ย มันเริ่มทำอะไรใจเขาไม่ได้ นี่คือ หัวข้อสำคัญ ไม่ใช่เรื่องราวใดๆทั้งหลายเขาหมดไปมันมีอยู่แต่เขา สองครั้งที่ผ่านมาเขาหัวเราะไม่ได้เลยเขาเครียดมากทุกข์มากมีแต่ร้องไห้ แต่มาครั้งที่สามเนี่ยเขาหัวเราะได้ในท่ามกลางความทุกข์ ในใจเขานี่คือเป็นสิ่งที่น่าคิดว่าเขาหัวเราะออกได้ ในท่ามกลาง ปัญหาและอาการในใจยังมีเหมือนครั้งที่หนึ่งที่สองเนี่ย แล้วท้ายเขาก็ ปัญหาต่างๆมันก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นแต่เขาหัวเราะได้ ในท่ามกลางความทุกข์ เนี่ยคือ มันน่าแปลกระวังทุกข์จมไปในทุกข์ ทุกข์ ไปพยายามจัดการกับทุกข์ หนีทุกข์แต่เข้ามาครั้งนี้เขาเรียนรู้จากทุกข์ไม่หนีมัน ยอมรับมัน จากใจเขา แล้วความทุกข์เหล่านั้นมันก็ทำอะไรใจเขาไม่ได้ เขาก็หัวเราะได้ในท่ามกลาง ใจเรื่องราวยังมีอยู่อาการของใจยังมีอยู่แต่เขา ใจสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเริ่มมีปัญหากับใจของเขาน้อยลง เนี่ยอันนี้น่าคิดมากว่าเขา ยอมรับมันเขาไม่ได้เข้าไปจัดการมัน ไม่ได้เข้าไปถล่มมันไม่ได้เข้าไปหนีมัน เขาไม่หนีมันไปอยู่ในอารมณ์ว่างเปล่า เขาไม่หนีมันไปอยู่กับ ธรรมชาติ แต่เขาเรียนรู้จักมัน ยอมรับมัน แล้วมันก็เริ่มทำอะไรใจเขาไม่ได้เนี่ยซักเขาพวกเราก็ซักเขา ว่าเขาเรียนรู้อย่างไร จากประสบการณ์ตรงอันนี้จะเป็นประโยชน์มาก อ้าวพวกเราซักอ้าวทุกคนน่ะใครอยากซักเขา อ้าวพวกเราถามว่าเราถามก่อนก็ได้อ้าวถามเขาเนี่ยเราเนี่ยยังไม่เสร็จที่เหลือของเราเนี่ย
หลวงตา would like
เราพยายามจะดิ้นรนพยายามจะแก้ไขพยายามจะปรับแต่งพยายามจะหนีวุ่นวายไปหมดเลยพยายามอยากให้รู้ให้เห็นได้เป็นทำไม เคสมาขั้นที่สามนี่เขาจึง ไม่หนีมันไม่กดข่มไม่บังคับไม่ดิ้นรน
ขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงตา โยมเพิ่งมาครั้งแรกก็เลยต้อง
ต้องไป
มัน
หลายๆครั้ง
<laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าเวลา ฟังหลวงตา จากไฟล์เสียง ก็แค่ฟังแต่ทีนี้พอเจอตัวจริงแล้วมันทุกอย่างมัน ลืมทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรไม่ได้เลย
ทำไมเราเครียด
เจอของจริงแต่ตอนนี้เมื่อกี้เนี้ย ตอนเดี๋ยว เท้าความนิดนึงนะคะหลวงตาตอนที่เดินทะเลสาบแล้วมันอันนั้นมันสบายสบายมันรีแลกซ์เดินแบบธรรมชาติมันก็เลย ไม่ได้คาดหวังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแต่มาที่เนี่ยพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ พอหลวงตายิ่งจี้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้แล้วมันทำไม เราไปจมไปตั้งตัวเราเอง ตั้งตัวเราเองทั้งที่จริงๆเราน่าจะเห็นความเกิดดับของมันแต่ทำไมเราไป แบบไปมีตัวตน ไปเป็นสังขาร อย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็ พอจะเริ่มเข้าใจนิดนึง ให้เขาช่วยอธิบายว่าเวลาที่เขา แม่ชีเขาปฏิบัตินะคะเขาทำยังไง
She start from this is her first time, but for you the third time, <laughs> maybe her first time, so she's still suckling like you came here for the first time. And Luangta told her that maybe she had to come here more often. <laughs> Actually, she said when she understand, like she told the story yesterday, at that moment she walked in the park and didn't expect to get anything, and she can realize the pure mind that knowing from the light in the universe, not knowing from the sense of self. But now when she came here, it's like when Luangta pointed her out that you still attach this, you still have this kind of action that out of the self. She tried to make it right. She tried to eliminate it. She tried to change it. But actually she thinks she should see something arising and ceasing in the pure mind. Why she still have a sense of self to trying, to doing, to put an effort to do something. Could you please explain her, please? How can you practice?
แล้วก็สำคัญที่สุดเขารู้เขาเห็นเขาก็จะยังไงมันถึง ยอมรับ เรื่องราวต่างๆอาการต่างๆภายในใจเขาตามความเป็นจริงไปทีละน้อยทีละน้อยเขายอมรับมันค่อยๆยอมรับมันมากขึ้น
The most important point that Luangta would like you to share is what is your understanding that help you to gradually welcome everything that arises and ceases in your mind, all of the sad story in your life. How can you gradually accept it? Could you please explain to her, please?
I think like the noticing like just the action of me suppressing was not helping. Like just seeing that pattern over and over and over again.
เขาแค่เริ่มเห็นว่า กิริยาอาการของตัวเองที่เกิดขึ้นมาเพื่อจะไปกดข่มอะไรอะค่ะอันนั้นน่ะเป็นสาเหตุของความทุกข์ที่มันเป็น นิสัยที่ กลับขึ้นมาทำอยู่ประจำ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 อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเห็นว่าการกดข่มเป็นสาเหตุของความทุกข์
And just I think like having the mentality, like changing the perspective of like experimenting, like, oh, it's okay to make mistakes. Like, why not try to just relax and yeah, like just, yeah.
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการเปลี่ยนมุมมอง จาก เปลี่ยนมาเป็นการที่จะทดลองแล้วก็เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงเขารู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันไม่ดีกว่าหรอที่จะเรียนรู้จากมันแล้วก็ เปิดใจค่ะผ่อนคลายที่จะยอมเรียนรู้จากมันจริงๆ
เรียนรู้จักมันไปถึงเนี่ยเรียนรู้จักกิริยาอาการ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เรื่องราวทุกอย่างภายในใจของตัวเองตามความเป็นจริง ใช่ไหม
หลวงตา mentioned that experiment is experience everything that
รวมทั้งในร่างกายด้วยเราในร่างกายในใจเราด้วย
arise and see arising in your body and mind, even thought, the story, the memory, everything that arises in you, right? What you experience it and experience it, observe it.
Yeah, because Luangta mentioned that I don't need to fear the suffering, because he showed, the book of Nibbana where there's only two nature, like the black and the white. So when I saw it visually, oh, like inside the, like in the pure mind, there is just two conditions. I can't just have the white side.
ค่ะ
I have to also experience the black side. Yeah.
สิ่งที่ทำให้อยู่ดีๆเขาเข้าใจมากขึ้นตอนที่หลวงตาโชว์หนังสือนิพพานว่าแท้จริงเนี่ยในหนังสือนิพพานในธาตุรู้ในใจบริสุทธิ์ในจิตเดิมแท้เนี่ยมันมีทั้ง action ที่เกิดขึ้นทั้งฝั่งที่ดีและฝั่งที่ไม่ดี ทั้งสองฝั่งเป็น อาการตามธรรมชาติที่จะต้องมีอยู่ทำไมเราถึงจะไปเอาแต่ฝั่งสีขาวทำไมเราไม่ยอมรับฝั่งสีดำซึ่งเป็นฝั่งที่ ไม่ดีด้วย ค่ะ
เอาให้อธิบายจากหนังสือเล่มนี้
Could you please explain this book, please, what you understand from this book?
So I don't understand the whole point of it, but just from my understanding. So this is where we start off, like this is the pure mind, but when we're born, there is like these two conditions. But it was just the action of Luangta doing this, like how it's just like there's these two <laughs> colors between like the pure mind. Like this is the starting point and this is the end point. But there's always these two conditions in life.
คือเคสอธิบายว่าตอนจริงๆแล้วไม่ได้เข้าใจทั้งหมดทุกอย่างของสิ่งที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้แต่ว่าตอนที่หลวงตาโชว์หนังสือเล่มนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้เข้าใจก็คือว่าจุดเริ่มต้นของตัวเราเนี่ยมาจากเพียวไมล์หรือว่าจิตเดิมแท้แล้วก็ในระหว่างที่เกิดมาก็มีทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีแล้วหลวงตาก็ได้ขยับหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ก็เลยทำให้ได้รู้ว่าในเพียวไมล์เนี่ยมันมีสังขารทั้งดีและไม่ดีที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในใจที่เป็นเพียวไมล์
You know, it's almost like I was trying to keep ripping this part off, and just eliminate this and only have this, but it's impossible.
แต่ว่าทำให้รู้ว่าที่ผ่านมาพยายามจะฉีกหน้าดำเนี่ยออกไปแล้วไม่ให้กลับมันมามีอีกให้เหลือแต่หน้าขาวอย่างเดียวซึ่งความจริงมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
The end.
ที่เข้าใจก็จบแค่นี้ค่ะ
There is also one thing I noticed when P book was just explaining P
หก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 
book like I can see like a mirror, because it's almost, I don't know if she feels the same way, but for me it felt like I didn't want to let go of the idea that I'm not supposed to do anything.
อ๋อพอเขาเห็นพี่ปุกทุกอย่างกิริยาอาการ action ของพี่ปุกเนี่ย เขาเลยสะท้อนตัวเองว่าแท้จริงเขาไม่ได้ปล่อยวาง สิ่งที่เราคิดว่าเราควร จะเป็น คือเคสเขาเห็นว่า สิ่งที่เขายังไม่ได้ปล่อยวางหลังจากที่เขาเห็นพี่ปุก คือ ยังไม่ได้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ว่าเราควร จะ เข้าใจอะไร
คือปล่อยวางสิ่งที่เราอยากจะเป็น เราอยากจะเป็นอะไรล่ะ ในทุกปัจจุบันขณะ ตอนนี้เราอยากจะเป็นอะไรหากเราปล่อยวางความที่เราอยากจะเป็นอันนั้นน่ะมันก็ไม่ทุกข์แล้วพ้นทุกข์ไปเลย แต่เราไม่ยอมปล่อยวางสิ่งที่เราอยากจะเป็นแต่เรากลับจะเอาให้ได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้และอยากจะเป็น เรากลับถ้าหากเราปล่อยวางสิ่งที่เราอยากจะได้ เราอยากได้อะไรตอนนี้เราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะรู้แจ้งอะไร
We let go what
แต่เราหากปล่อยวางมันไปเราก็จะพ้นจากทุกข์
we supposed to be,
เพราะความทุกข์มันเกิด
and then if I get what I want to be, I will be free from suffering.
จากความ ตัณหา คือความอยาก ที่จะเอาอยากจะได้อยากจะเป็น แต่เรากลับจะเอาให้มันได้ให้มันเป็นเราเลยยิ่งทุกข์แสนสาหัสเราไม่ได้ปล่อยวางความอยาก
As I didn't notice, didn't notice that the sense of thinking.
เราปฏิบัติตรงกันข้ามเราอยากมากขึ้นไป เราคิดว่าเราจะได้สมใจอยาก
She
แต่ไม่ใช่มัน
desire
กลับทำให้เรายิ่งทุกข์มาก
something more, but she didn't notice
ที่สุด เราปล่อยวางความอยากจะเอาอยากจะได้อยากจะเป็น
that actually
ตัณหาดับความทุกข์ทั้งมวลก็
freedom from suffering is
ดับตัณหาคโยนิโรโทโหติ
from when it wants to, but
เห็นไหมว่าความทุกข์มันเกิดจากอะไร และความพ้นทุกข์มันเกิดจากอะไร
หลวงตา
ไม่ใช่มันได้สมใจอยากจึงจะพ้นทุกข์
It's not from getting what you want.
เพราะความอยาก ของปุถุชนเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด
Because you are ending forever.
พระอริยบุคคล หรือพระอรหันต์สิ้นสุดที่สิ้นความอยาก
Whenever you think
แต่ความอยากของปุถุชน มีความอยาก
is
อยากได้อยากเอาอยากเป็นไม่มีที่สิ้นสุด
ending forever.
พอไม่ชอบใจไม่พอใจก็ไม่อยากให้มันเป็น
Having the non-happy
อย่างนั้นไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เพราะไม่ชอบใจอยากให้มันหายไปไม่อยากให้มันตั้งอยู่
Striving
มันเลยไม่สิ้นอยากมีแต่ความอยากมากขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุดนั่นคือปุถุชน
not wanting
อริยบุคคล
is repeatedly
สิ้นสุดที่ความสิ้นอยาก
whenever you
เพียงขอให้รู้ว่า ความพ้นทุกข์นิพพานมันสิ้นอยาก ในปัจจุบัน ถ้าจะมีอยากขึ้นไปไม่มีที่ที่สุดมันก็ทุกข์ไม่มีที่ที่สุด ไม่ใช่ว่าได้อย่างใจหรือได้นิพพาน อย่างใจอยาก ไม่มีหรอก ได้นิพพานอย่างใจอยากไม่มี มีแต่สิ้นอยากถึงนิพพาน เนี่ยเห็นไหมตัวอย่าง เขามาไกลจากประเทศแคนาดา มาไกลจากประเทศอะไรลิทัวเนีย เขาก็จะมาคว้าเอา แก่นของธรรม หัวใจ ของสัจธรรมไปได้ เนี่ยมาไกลมากเห็นไหม